เฮ้ยดูอะไรอ่ะ
ดูอะไรเนี่ย
นี่ลูกตาลเนี่ย
โอ้โห
โหนึกถึงโหดูเหลืองเลย
เหลืองอาราม
เฮ้ย
ทองทอง
มันมีต้นนะ
มันมีต้นมันอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ในที่เราที่เราจะมานำสื่อโฆษณาเนี่ย
ทำสื่อโฆษณาให้ด้วยหลายๆคนก็คงเห็นจากต้นคลิปแล้วแหละว่าเป็นน้ำอยู่แล้วก็ที่ติดน้ำนั่นแหละ
น้ำอะไร
น้ำประปา
บ้าละมั้งไอ้นี่
น้ำอะไร
<laughs> แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีนเลยตรงนี้เลยนะ
นี่เลย
ตอนนี้คือเราอยากจะพามาชมที่ดินติด
แม่น้ำ
ท่าจีนใหญ่ๆดังๆเลยเรียกได้ว่า เป็นเส้นเลือดใหญ่เป็นเส้นเลือดขอดของสุพรรณเลยไหม
เธอขอจะมาทำไมล่ะ
<laughs> เป็นเส้นเลือดใหญ่ของสุพรรณบุรีเลยก็ว่าได้เนาะหล่อเลี้ยงน้ำคลองท่าอะไรต่างๆก็มาจากท่าจีน
ใช่
ซะส่วนใหญ่
แต่ก่อนจะเข้าเรื่องเราอย่าลืม
มา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการครับผมยศเหยี่ยวดินครับผม
ใช่ ครับผม ฟิล์มรัฐภูมิครับ
ใช่ถ้าหน้านี้ฟิล์มรัฐภูมินะคุณผู้ชมต้องปลุกตัวเองก่อน ต้องปลุกก่อนให้ตื่นก่อน <laughs> โอเคนี่คือ
วง ไอ้หนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดี
พี่ทิศอึ่งพี่ลุงอึ่งพี่
เอาเรียกไปเถอะ
ตาอึ่ง แต่อย่าเรียกไอ้ก็พอ <laughs> โอเคเข้าเรื่องเข้าราวครับผม
สนุกสนานไปเนื้อที่4 ไร่ 3 งาน
แปลงนี้นะครับนะเป็นที่ดินติดแม่น้ำอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะสวยๆงามๆแบบนี้4 ไร่เท่าไหร่นะครับว่ามา
4ไร่ 3 งาน88 ตารางวา
เกือบ5 ไร่ว่างั้น
ใช่แล้ว
ย่อนไป12 ตารางวาเนาะคุณผู้ชมแปลงนี้คือเรายืนอยู่บนเขตเขื่อนใช่ไหมครับลุง
ยืนอยู่บนอะไรนะเขาเรียกอะไรวอล์กวอล์กนะสกายวอล์ก
ประมาณนั้นก็คือเป็นเขต
เป็นไงสกายวอล์กเป็นไง
สกายก็ไปได้เรื่อยเนาะ เป็นเขตเขื่อนนะ
เออ
ที่เขาทำกั้นไว้
ไว้ออกกำลังกายก็ได้เนาะ
ใช่เขาจะวิ่งได้รอบเนาะแปลงของเราเนี่ยคือมันทำก็คือมันก็คือติดแม่น้ำแหละแต่ว่ามันมีเขื่อนกั้น
วิ่ง นะแล้วก็
แต่ไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะปลูกบ้านไม่ได้ไหน
เขากันเขตแล้วนี่ไง
นี่เขาการเขตไม่ได้นี่เขาการเขตไว้ตรงนี้นะครับผมนี่คนปลูกบ้านเห็นไหม
นี่ หลักนี้นะ โอ้โหนี่เด่นเลยเด่นเลย
นู่นเด่นๆเลย
คล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์ไหมนะ
ใช่คืออันนั้นน่ะเหมือนเขาปลูกเป็นคือบ้านอ่ะเขาอยู่ข้างหลังแต่ว่าเขาปลูกไอ้ด้านหน้าเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นลานรับลมลานรับวิวอ่ะ
เออ ไว้นั่งดูน้ำดูอะไรไปนะ
ใช่ไอ้บ้านน่ะมันอยู่ด้านหลังเห็นไหมเขาต่อเพิ่มมา เขาก็ทำสูงๆใช่ไหมเพราะว่าเขื่อนเนี่ยมันทำไว้สูงมาก
ใช่
สูงแบบสูงลิ่วเลยคุณผู้ชมนี่ดู
ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะ
โอ้โหมันไม่ต้องกลัวอยู่แล้วคือเขตเนี้ย ถ้าเกิดว่าหน้าน้ำอ่ะมันมีอยู่มันมีหน้าน้ำอ่ะคือมันเจิ่งฝั่งนู้นถูกปะฝั่งนู้นน่ะมันต่ำ นะฝั่งนู้นน่ะมันต่ำฝั่งนี้จะสูงกว่า
สูงกว่า
ฝั่งนี้จะสูงกว่าคือข้อดีของแปลงนี้เลยแล้วก็เป็นข้อสังเกตเลยหลายคนคือถ้าจะซื้อที่ติดน้ำเขาห่วงเรื่องน้ำท่วม
เนี่ยไอ้ลานยศ
คือ
อย่างเงี้ยมีคนสนใจปั๊บเขาบอกว่าฉันจะทำท่าลงไปในน้ำได้ปะ
ได้สิ
ได้นะ
ได้
บางคนเนี่ยเริ่มจะมีคนถามมาเลยเนี่ย
มันมีคนทำท่าอยู่ตรงนู้นถ้ามองจากมุมสูงอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูมันมีคนทำท่าอยู่ตรงนู้นมันเป็นท่าลง
อ๋อ เออ
เนาะ
นั่นแหละเขาเผื่อเขานั่นไงเฮ้ยอยากจะทำมีท่าแล้วก็มีศาลาริมน้ำแบบว่าแพแบบนู้นเห็นไหม ไว้นั่งเล่นอย่างเงี้ย่
ใช ไหนแต่ถ้าเราจะต่อแบบเขาเลยก็ได้เนาะ
เออ
แล้วก็มีจุดหนึ่งเลยหลังเล็กๆจัดไป
ปลูกในที่เราดีกว่า อ่ะ
อ่ะเนี่ยคือหน้าแปลงด้านที่ติดกับแม่น้ำนะ
50 กว่าเมตร
50 กว่าเมตรเลยนะติดแม่น้ำเนี่ย แปลงนี้คือข้อดีนอกจากจะติดแม่น้ำแล้วคือติด
ติดถนน
ถนนลาดยาง
แล้วก็ดีเข้าไปอีกหน่อย
ยังไง
ลงจากถนนสี่เลนเข้ามาประมาณ500 เมตร
โอ้โหคือเรียกได้ว่า
นี่
ติดแม่น้ำสวยๆหน้ากว้างติดแม่น้ำก็โคตรกว้างถนนหน้าแปลงก็เป็นถนนลาดยางอย่างดี
อย่างดี
โอ้โหสนสี่เลน
และลงจากถนนสี่เลนเส้น3 4
340 สุพรรณบุรีชัยนาทเนาะ
เออ
หน้ากว้างเดี๋ยว ชี้จากตรงประมาณสักต้นกล้วยไอ้ต
ต้น้มะพร้าว
นมะพร้าวนะต้นมะพร้าวเนี่ยเราลากมาเลยเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยเดี๋ยวให้ดูก่อนเห็นจากมุมสูงเห็นขอบเขตไปแล้วเนี่ยคือเดี๋ยวให้มาดูที่จริง
นี่ถึงห ลักนี้นะ
นี่หลักนี้เลยหลักนี้นะ หลักนี้หลักนี้ หลักนี้คือเขาทำเป็นท่อ เขาจะทำเป็นท่อเหมือนระบายน้ำลงเข้าไป
นี่
ด้วยเนาะ
ใช่
อันนี้ไอ้ท่อนี้ไม่ได้อยู่ในที่แล้วนะ
เวลา ไม่ได้อยู่ในที่ถ้าน้ำหลากมามันก็จะไหลลงแม่น้ำไปเลย
เขาเรียกว่าน้ำฝนนะไอ้พวกน้ำอะไรอะน้ำฝนแบบคือใช่ฝนตกเยอะที่สูงลงที่ต่ำว่างั้นเขาก็ทำเป็นทางลงแม่น้ำไป
ฝนตกเยอะ เออ ใช่
แต่ไม่ต้องห่วงนะที่เราเนี่ยเมื่อทำเขื่อนแล้วก็สูงขึ้นไปอีก
ใช่โอ้นี่ไงเนี่ยตรงไปเลย
แล้วเราก็ยิงตามแนวนู้นเลยใช่ไหม มันเป็นเสาแดงอ้อมอ้อมอ้อมไปเลย
ใช่
เนาะขอบเขตเราก็มองอย่างนั้น
จะได้ต้นตาล 1 2 3 4เอ้ยอันนู้นต้นมะพร้าว1 2ต้นตาลทั้งหมดได้3ต้น
เยอะเลย
แล้วก็จะ
เนาะและขอบเขตทางด้านซ้ายก็จะตามแนว
ถนนเลยนะเห็นไหม
แต่ตามแนวมอไซค์เห็นไหมตามแนวต้นไผ่ ไอ้นี้รถเกี่ยวรถเกี่ยวนี่คือเขาชาวบ้านเขาขอมาจอดนะเขาขอพี่เจ้าของมาจอดหน่อยได้ไหมพี่เจ้าของบอกโอเคใช้ได้เลยเนาะประมาณนั้นนะเขาถ้อยทีถ้อยอาศัย
จอดได้เลย ถ้อยที เออใช่
แหมคำนี้นิดนึกทั้งคู่เลยเนาะ
เออ
โอเค เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ
เบอร์ใครเบอร์ใคร
เบอร์พี่เจ้าของเขาเลยเพราะบอกว่าเขาสะดวกนะเอาเบอร์เขาได้เลย
อ้าว
ส่วนใหญ่เราอยากจะบริการให้ นะแต่ว่าถ้าเขาโอเคก็จัดไป
แต่ ที่เขารับอาสาเพราะอะไรเพราะว่าเขาดูในช่องเราแล้วบอกว่าผู้ติดตามเยอะแล้วก็คิวนี่กว่าจะว่างเนี่ยโอ้โห ไม่มาหาพี่สักทีก็เลยอ้าวเดี๋ยวถ้าแปลงเนี่ยเดี๋ยวถ้าลูกค้าโทรมาสนใจอ่ะเดี๋ยวพี่มารับให้กันแล้วกัน
โอเคประมาณนั้นเนาะ
ก็แล้วก็โอเค เออ
เราก็ต้องใครที่อยากจะรับติดต่อทำโฆษณาก็ต้องแจ้งแล้วก็ต้องหาวันกันก่อนนิดหนึ่งนะ
ใช่ นี่ข่าวแว่วๆมาตอนเช้าช่วงเช้าที่เราประชุมกันไง ทั้งอะไรนะเพชรบุรี
อ่าฮะ
แล้วก็อะไรนะกำแพงแสน
ด้วย
ปทุมธานี
มีกรุงเทพบ้านเดี่ยวเดี๋ยวรอติดตามครับผมโอ้โห
โอ้โหนี่
คือ <laughs> ต้องใจเย็นๆหน่อยนะ
เออ
<laughs> ต้องใจเย็นหน่อยเดี๋ยวเราทำพยายามตามเต็มที่แต่ว่าเรามาอยู่บนแปลงนี้เรามาแปลงนี้ก่อน
แปลงนี้ก่อนเลย
จัดไปแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกสุพรรณบุรีครับ
เอ้า
นะ
เออ
แปลงนี้ห่างจากตลาด100 ปีอะ เท่าไหร่
ประมาณไม่ถึง10 กิโลนะ
ไม่ถึง10 โลนะ
ใช่
ไอตลาด100 ปีสามชุกที่ว่าเขาชอบมาเที่ยวกันใช่ไหมคนกรุงเทพชอบมาเที่ยวกันใช่ไหม เนี่ยคือห่างจากตรงนี้ประมาณ10 โลอำเภอศรีประจันโรงพยาบาลศรีประจันก็ประมาณใกล้
11 กิโล
ใกล้เคียงกัน
เออ
ประมาณ
นี่ผ่านมาเลยผ่านมาจะมีแยกศรีประจันใช่ไหมบ้านควายบ้านเขาเรียกบ้านควายไทยเหรอ
10โล
แล้วก็ผ่านอะไรนะ อินทผลัมสวนอินทผลัมที่ใหญ่
สวนอินทผลัมหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยประมาณนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์ค
โอ้ โห เออ
คือราคาบอกไว้ก่อนเลยเกือบ5 ไร่เนี่ยมัน15 ล้าน
อ่ะ
ตกไร่ละประมาณสัก3 ล้านบางคนบอกว่าราคาสูงไหม
สูง
สูงไหมให้ลองเทียบนะการที่บอกว่าราคาสูงไม่สูงให้ลองเทียบทำเลที่ได้
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองว่ามัน
ใช่
สูงไหม
แล้ว นี่เลยเขาปรับพื้นดิน
ใช่คือแปลงนี้ถมปรับทั้งแปลง นะถมทั้งแปลงเนี่ยเรียบทั้งแปลงเลย
เป็นพันรถ
ใช่เป็นพันคันรถเลยแล้วถมเท่ากับระดับถนนลาดยางด้านหน้าที่จะพาไปดูเลย
ใช่ ใช่
นะครับผมนะเขาถมให้ปรับให้ทั้งแปลงนะครับ แล้วอันนี้ติดถนนลาดยางด้วยติดแม่น้ำกว้างๆ
อ่า
ใกล้ถนนสี่เลนใกล้แหล่งท่องเที่ยวคุณผู้ชมลองคิดเอาว่าราคานี้มันแพงหรือมันไม่แพงละกันเนาะใครชอบ
ใช่
แถวสุพรรณอยากได้ที่ติดแม่น้ำสุพรรณก็ลองดู
ลองดู
ใช่แต่นะบางคนมันก็ คือบางคนเขาชอบแม่น้ำบางปะกงบางคนก็ชอบแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็ต้องลอง
ลองดู
แล้วแต่ความชอบแล้วกัน
ครับผม
เนาะ นี่อันนี้คือเราเดินมาตามเขตเลยใช่ไหมทางด้านซ้ายเนี่ย
อ่ะ
เนี่ย
มันจะมีหลักอยู่
ตามไผ่เนาะ
ละ
ตามไผ่
แล้วก็ หลักเขตก็เอารถก็ไปบังกันไว้
ใช่ไอ้ดินที่ถมเนี่ยก็คือมันเป็นดิน
ดินล้วนปนอะไรนะ ปนมีกรวดบ้าง
ใช่มันเป็นดินร่วนนั่นแหละเนาะแต่พื้นเดิม
พื้นเดิมเลยเป็นดินออกนวลๆดำๆ
เป็นดินนวลๆดำๆประมาณนั้นอันนี้ก็ดินปลูกการเกษตรได้
ได้
นะทำการเกษตรได้เราอาจจะ ไม่รู้ดิจะขุดบ่อไหมบางคนชอบไม่ชอบ
บ่อไม่ต้องขุดล็อกเนี่ยมันมีแม่น้ำแล้วไง
ก็ด้วยเนาะแต่บางคนก็อยากได้ที่อ่ะเอาว่ากันไปค่อยๆจัดสรรลองดูแล้วกันวันนี้พามาชมจริงๆอ่ะ
เกือบ5 ไร่เนี่ยไอ้ หลานยศเหยี่ยวดิน เองว่าจะทำอะไรดี
ถ้าเกือบ5 ไร่อย่างแรกเลยต้องเป็นบ้าน
บ้านสักหลังหนึ่ง
บ้านเนี่ยคืออยากได้ประมาณสักกลางที่นะประมาณสักกลางที่ไม่อยากให้ได้ยินเสียงรถฝั่งนี้แล้วก็ไม่อยาก
ไม่อยากให้ใกล้น้ำมาก
ให้ใกล้น้ำด้วย
ก็เอาง่ายๆแล้วบริเวณใกล้ๆต้นตาล
ใช่ประมาณนั้นแล้วผมก็อยากจะเอาบ้านหรือศาลาเล็กๆทำต่อยื่นไปทางเดิมน่ะแล้วก็นั่นแหละอยู่ในที่เราอะเอาเป็นแบบ
เนาะ อ๋อ
ที่พักพิงแบบเมื่อกี้เนี่ยที่พาไปดูเนาะ
บางคนบอกเอ๊ะฉันจะทำรีสอร์ททำได้ป่ะ
โอ้โหเหมาะเลย
เนาะ
ตรงนี้โคตรเหมาะเลย
รีสอร์ทโฮมสเตย์พวกนี้เนาะ
ได้หลายหลังเลยเพราะว่าหน้ากว้างมันแบบโอ้โหสวยอะ คือทรงมันสวยเนาะมันอาจจะมันคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันจะมีว้าวนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้น่าเกลียดเลย สวย บอกได้เลยว่าสวยอะเดี๋ยวพามาดูถนนหน้าแปลงก่อน
เนี่ยหลักเขตเห็นไหม
นี่หลักเขตเรานะ
เขากันเรียบร้อยแล้ว ไฟฟ้ามีประปาในดูท่อประปา
ประปาก็อยู่หน้าที่เลยนะอันนี้คือเป็นบริเวณหน้าแปลง
นี่ใช้ประโยชน์ได้หมด
ถนนลาดยาง สวยๆแบบนี้ มีเส้นแบ่ง2เลน
ใช่
โอเค ทางไหนไปถนน4เลนเนี่ยครับ
ไปได้ทั้งสองทางแหละ
ไปได้2ทางเลย
ไปทางนี้เลี้ยวซ้ายขึ้นสี่เลน
โอ้โหมันจะสะดวกสบายเกินไปไหมเนี่ย
มันไม่สะดวกสบายแล้วก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปดูป้าใหญ่กันตรงนี้ดิ
<laughs>
ป้าลำไยก็จะขายไอ้น้ำแข็งใสไหมวันนี้
โอ้โห
รถมาเดี๋ยวหลบก่อน
โอเค
ก็ไปกินน้ำแข็งใสแล้วก็จะขี่ขึ้นไปถนนสี่เลนเลย
จัดไปนี่ทางนี้ก็ได้นี่เห็นไหม
หรือจะไปทางนี้ไปบ้านลุงศักดิ์ก่อน
ลุงศักดิ์ขายอะไร
ลุงศักดิ์แกขายลูกชิ้นแต่วันนี้แกไม่อยู่
โอ้โห
ไปขายที่โรงเรียนแล้ว
รู้จักไปทั่วเนี่ย
โอ้โหคนนี้ ไม่ต้องกลัว
<laughs> ออกได้หมดเลยซ้ายขวานะประมาณ500
ออกได้หมด
เมตร 600 เมตร
500 เมตรประมาณนั้น
เนาะถนนสี่เลนฝั่งตรงข้ามเขาก็จะเป็นบ้านสวน
มันสวยแล้วก็มีคลองเขาเรียกคลองอะไรนะคลองไส้ไก่เหรอ
โอ้โหนี่มีคลองท่าเนาะ
นี่
สวยสดงดงามโอ้โหบ้านหลังนี้เขียวมากเลย
เอาเขาชอบ
เรามาปลูกแบบนี้ได้ไหมนะ
นี่แล้วเขาทำเป็นไหมบ้านหลังเล็กๆแบบเหมือนคล้ายๆน็อกดาวน์กันนะ
เราอยากเขียวแบบนี้บ้างได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
โอ้โหสวยๆเนาะ
ตอนเนี้ย คือเขาปรับเอาดินมาถมอะไร เคลียร์ป่าไงมันก็เลยเป็นที่โล่งๆอย่างนี้
ใช่คือตอนนี้มันเป็นที่โล่งมันอาจจะยังมองอะไรไม่ออกแต่มันมีแค่ต้นอะไรต้นตาลประดับไว้คือพื้นที่โล่งเนี่ยคือข้อดีก็เราสามารถมาจัดสรรเอง
ต้นตาล จัดสรรมาวางแผนวางแปลนของเราได้เลย
ใช่อ่ะนี่ระบบไฟก็โอ้มี3เฟสผ่านด้วยนี่
มี
มี 3เฟส
แต่อยู่มุมที่เราพอดี
โอเคนั่นนะ
เสาไฟอะ
คือไอเสาแดงของเราคือตรงนั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
นั่นน่ะตรงเสาไฟนั้นเลย ลายทางคือออกไฟลายทางนี่คือตลอดเส้นนี้
ตลอดเส้น
เนาะ
โอ้ การเดินทาง
ก็ประมาณนี้
สะดวกสบายบ้างกันเถอะ
สบายมากเนาะ กรุงเทพยิ่งง่ายเลย
109 กิโล108 109ไม่น่าเกินนั่น
ประมาณนั้นนะคือกรุงเทพเนี่ยคือเราวิ่งมาไอแปลงที่ดินเนี่ยมันไปถนนสีเลนประมาณ500 เมตรใช่ไหม เราสมมุติกรุงเทพ109เรามา 108.5 กิโลเมตรเนี่ย
มึงจะไปไอ้มันย่อยยับทำไมล่ะ
เรามา 108.5 กิโลเมตรเนี่ยอีก500 เมตรลงมาแค่ถนนสีเลนเนี่ยก็ถึงเลยเอาว่างั้นเลยเอาว่างั้นเลย
เอาซะเป็นตอนเลยของกู
นะ ใช่เอาไปต่อเนี่ยคืออยากจะแบบคืออยากจะชูโรงไงตัวถนนถนนใหญ่
มันละเอียดเกินอย่างนั้นน่ะ
<laughs> คือถนนใหญ่เนาะมันลงมานิดเดียวเอง เนี่ย
คุยไปคุยมาจะเลยที่ก็ได้อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ของอีกเจ้าหนึ่งเขาขายไปแล้วนะ
ใช่ของเราเอาตามแบบที่ปรับเลยที่ดินใหม่ๆนั่นแหละเนาะขอบเขตมันจะมีเสาอะเขาเพิ่งรังวัดไปเมื่อไม่นาน
ไม่นาน
เนาะคือเรามาเช็คในโฉนดได้เลยว่ากจงงสีอะไรเนาะเดี๋ยวเช็คได้เลย
ใช่
ขอสรุปหน่อย
สรุปเลยว่า อยากให้ท่านเข้ามาดูกันก่อนดีกว่าเนาะ และมันยังไงล่ะ
ใช่ มาดูความสวยกันก่อนละกัน
<laughs> เนื้อที่4 ไร่ 3 งาน 88 ตารางวา
ตำบลย่านยาว
อำเภอสามชุก
อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ยกแปลงนะ15 ล้าน ภาษีหักโอนอยู่ที่เจ้าของพี่เจ้าของเขาออกให้เลยนะเป็นโฉนดครุฑแดง
เจ้าของ คุณแดงสิ
100% พร้อมโอน นะพร้อมโอนได้เลย
ก็ ชอบใจถูกใจนัดหมายเข้ามาดูก่อน
ก็เนี่ยนัดหมายก็จากเบอร์เนี้ยเบอร์พี่เจ้าของเลย
ใช่ครับ
เนาะ ก็ติดต่อเลยขอนัดชมได้เลยสอบถามรายละเอียดมาเลยเขายินดี
ครับผม
ขอแค่โทรเถอะ นะขอแค่โทรเถอะ
แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วย289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรในที่เดียวเลยในช่องเดียว
โคตรครบ เรียกว่าโคตรครบอ่ะ
หรือ
อยากจะทำโฆษณารีวิวก็ติดต่อมาแต่เรามาคุยกันคุยงานคุยเคลียร์กันว่าจะยังไงเนาะ
ได้ ก็ติดต่อแต่เนิ่นๆนะเพราะตอนนี้คิวยาวยิ่งกว่าหางว่าวอีก ยิ่งกว่าโพยหวยคุณป้าแหม่มอีก
<laughs> จบเลยใช่ไหม อ่ะโอเค
<laughs> ขอฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
โอเค โอเค
โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านบ๊ายบายไปแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับ